นี่เป็นภาพของประชาชนที่ชื่นชอบเห็ดป่ามาทำเป็นอาหารพื้นบ้านอีสานรับประทานกำลังเดินเลือกซื้อเห็ดป่าที่ชาวบ้านหาเก็บมาได้ตามธรรมชาติในป่าโคกตามฤดูกาลและนำมาจัดใส่จานวางขายที่ตลาดริมทางถนนสายมหาสารคามวาปีปทุมบริเวณปากทางเข้าบ้านหนองคูตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามซึ่งมีเห็ดให้เลือกหลากหลายชนิดเช่นเห็ดไข่เห็ดแดงเห็ดระโงกเห็ดเพาะเห็ดปวกโดยแบ่งขายหลายราคาขึ้นอยู่กับชนิดและก็ความสมบูรณ์ของเห็ดแต่ละดอกที่หามาได้โดยชาวบ้านหนองคูที่ออกหาเก็บเห็ดป่าตามป่าโคกมาขายได้กล่าวว่าในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูที่เห็ดป่ากำลังออกดอกได้ดีตนและก็ชาวบ้านในหมู่บ้านจะออกไปหาเก็บเห็ดกันตั้งแต่กลางดึกจนถึงเช้าและนำมาขายที่ตลาดหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านแต่ละคนก็จะมีรายได้อย่างงามในการเก็บเห็ดป่าขายเนื่องจากขายได้ราคาที่ค่อนข้างดีและไม่ต้องลงทุนอะไรมากเพียงแค่ลงแรงขยันออกหาเก็บเห็ดทุกคืนและอากาศก็ไม่ร้อนไม่ต้องทำงานกลางแดดเหมือนไปรับจ้างดำนาปลูกข้าวครับ
เอาเอาแม่แม่มื้อนี้มื้อนี้ได้หยังได้หยังได้หยังได้เฮ็ดหยังได้เฮ็ดหยัง
เห็ดตะไคร้เห็ดแดง
เฮ็ดตะไคร้โอ้ได้เอาเอาไปหลายปานไหนเอาไป
เอาไปหลายคัก
หลายคักเอาไปเฮ็ดหยังกินครับแม่
ไปจี้แก้ว
โอ้ครับครับโอ้สิเอาอีกแล้วติ
ห้าสิบบาทล่ะแม่จ้ะ
ย่านบ่อิ่ม
มันลดบ่ได้แม่มันเต็มสุดยอด
เพิ่นก็ลดคือกันเอา
เห็นเฮ็ดบ้านเฮาออกหลายบ่
กำลังเริ่มจ้า
ออกกำลังเริ่ม
แม่นค่ะ
เอาคือเริ่มช้าแท้ปีนี้
มันอากาศบ่อำนวยปานใด
อืมครับ
มันฝนตกช่วงเดียวแล้วมันก็มาขาดช่วง
อ๋อมันบ่ต่อเนื่องตกบ่ต่อเนื่อง
แม่น บ่ต่อเนื่อง
อ๋อมาก็มาหลายโพดนำว่าติ
แม่นฝนมามาช่วงเดียว
เออ
บัดนี้กำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มบอกว่าติ
แม่นค่ะ
ครับครับมาเก็บตั้งแต่ตั้งแต่ยามใดครับเฮาออกมาเก็บนี่ครับ
มันก็ตีหนึ่งตีสองพู้นล่ะบางคน
อ๋อประมาณตีหนึ่งตีสอง
แม่น
เอาเอาเอาเคี่ยเอาเคี่ยแล้วใส่ไฟส่องเอาติ
ใช้ไฟส่อง
ครับ
มันสิเห็นดีกว่าเราไป อั่น เก็บสายตาลำพังมันมัน
อ๋อยามกลางเว็นมันบ่เห็นสู่สู่ไฟส่องบ่ได้มันสิสะท้อนแสงไฟ
มันบ่เห็น มันสะท้อนแสง
อ๋อครับครับแต่ว่าช่วงนี้เริ่มต้นก็ยังบ่หลายปานใด
บ่ทันหลายแต่ว่ากำลังสิเริ่มออก
อ๋อ กำลังสิเริ่มหลายเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อกำลังสิฮอดยามมันครับครับครับแล้วเป็นไงครับเห็ดที่ได้มีเห็ดหยังแหน่ครับ
เห็ดตะไคร้ เห็ดน้ำหมากเห็ดปวกเห็ดหน้าดิน
ครับ ครับ หลายชนิด
หลายชนิด
อืมครับผมเห็นจัดใส่จานขายนี่ขายจั่งใดครับเริ่มต้นจานเท่าใดครับเนี่ย
เห็ดรวมเพิ่นก็บ่ขายแพง เพิ่นขายจานละสี่สิบ
อ๋อครับ
เห็ดตะไคร้ก็หลายรุ่นเนาะ
ครับ
รุ่นจุ่มจุ่มเอ๊าะเอ๊าะเพิ่นก็สิขายแพงจักหน่อย
อ๋อครับอันมันบานก็ถูกลงมา
บานก็ถูกลงมา
อ๋อครับ
แล้วแต่ต่อรองกันได้ดอก
แล้วแต่ต่อรองเนาะแล้วแต่ชนิด
แล้วแต่ชนิดเห็ด
อ่าเริ่มต้นที่จานละสี่สิบบาท
แม่น หมู่เห็ดรวม
อ๋อ
เห็ดผสม
ครับ ครับ ครับเป็นไงรายได้ดีบ่ครับ ออกหาเก็บเห็ดตามฤดูกาลในช่วงหน้าฝนของพี่น้องบ้านหนองคูเฮา
มันก็ ได้เงินใช้ญ้อนพู้นล่ะคันเห็ดออก
แม่นอ๋อใครก็เฮ็ดนาพุ่นแล้วเนาะว่าติ
ไผก็เฮ็ดนา
อ๋อกับกับบ่ได้บ่ได้เมื่อยซ้ำเฮ็ดนาซ้ำบ่ได้ตากแดดเนาะ
มันก็เฮ็ดนาพู้นล่ะเห็ดออก <chuckles>
<laughs>